เราเป็นลูกท่านเราก็ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เป็นเด็กตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาท่านก็ดึงกลับเข้ามาเข้าทาง ก็มาคิด สำนึกที่ท่านสั่งสอนมาไม่งั้นก็อาจจะตกท่อตกคูไปแล้วก็ได้ คนก็พูดใส่เรามามากแล้วต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นอะไรต่างๆแต่ก็เป็นของธรรมดาตั้งเป็นสมเด็จพระบรมมาก็มีข่าวไม่ดีข่าวดีมีได้ข่าวไม่ดีก็มีได้พวกเราต้องไปแยกแยะกันเองว่าอะไรมันจริงอะไรมันไม่จริงเพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริงเขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวงใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องใดๆทั้งนั้นก็คนที่อยู่ ก็เป็นคนตัดสิน เอาเองพิสูจน์เอาเองว่าเราดีไม่ดีแต่เราไม่เป็นไรเหมือนมนุษย์ทั่วไปบางวันก็ท้อ บางวันก็เสียใจ บางวันก็แทบจะไม่อยากต่อสู้กับความไม่ดีแต่กำลังใจเนี่ยไม่ใช่มาจากเวลาเราแข็งแรงที่สุดกำลังใจหรือความมั่นใจมาจากสิ่งที่ได้รับการอบรมหรือความเชื่อที่ถูกต้องเวลาท้อ ก็ต้องเอาเหตุผลขึ้นมาพิจารณา เอาอุดมการณ์ขึ้นมาพิจารณาไม่ให้ความท้อนี่มันมา บั่นทอนและเป็นนายเราได้แล้วก็ทำต่อไปไม่มีใครไม่ท้อแต่อย่าให้ความท้อนั้น มันเป็นมารดึงเราลงไปได้มันต้องท้อมันต้องเบื่อมันต้องเครียดมันต้องเสียใจ ก็หยุดคิดก่อนหยุดคิดก่อนว่าทำไมท้อแท้ หยุดคิดก่อนว่า เราอ่อนแอไปหรือเปล่าแล้วก็คิดถึงหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่ต้องทำนึกถึง คุณบิดามารดา คุณ ของบรรพบุรุษ หลายๆอย่างที่เรามีอยู่ทุกวันนี้เพราะว่าบรรพบุรุษทำให้ไม่มาก ซึ่งสมัยนี้คนไม่ค่อยชอบเรียนประวัติศาสตร์กันคนไม่ค่อยคิดอะไรย้อนหลังไม่ได้สอนให้เป็นคนสมัยเก่าไดโนเสาร์อะไรแต่ ความเป็นมาความต่อเนื่อง ถ้าเรา ศึกษาประวัติศาสตร์หรือความเป็นมาของชาติบ้านเมือง ทั้งที่ดีทั้งที่ไม่ดี เราก็จะรู้ว่าอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรมันเป็นประโยชน์อะไรมันไร้ประโยชน์